สวัสดีจ้า วันนี้มาทำกับข้าวกินกันจ้า กับข้าวเย็นวันนี้ มีเท่านี้จ้า ใบมะขามอ่อน ต้มเห็ดจ้า ต้มเห็ดใบมะขามอ่อน มีเห็ดนางฟ้า แล้วก็พริกขี้หนู หอมกระเทียม ใบมะขามอ่อน ตะไคร้ใบมะกรูดจ้า น้ำปลามะนาว เอามาต้มเห็ดใบมะขามอ่อนกัน เทนอาหารมื้อเย็นจ้า กับข้าวง่ายๆ สบายๆ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกอีกแล้วจ้า ก็ตกนิดๆหน่อยๆ ตกต้นไม้เหี่ยวจ้า ไม่ได้ตกดีเลย ทีนี้เราจะมากินกับปลาทู ทอดปลาทูไว้จ้า ทอดปลาทูกับต้มยำเห็ด กับข้าวง่ายๆ สไตล์บ้านนอกบ้านนา กินง่ายอยู่ง่าย ถ้าทำตัวให้กินง่ายอยู่ง่ายก็จะสบายใจ ไม่มีหนี้มีสิน ไม่มีอะไรเยอะแยะ ก็จะอยู่กันไป กินของดีๆทุกวันก็ต้องหาซื้อ วันนี้เรามีเห็ด มีเห็ด มีตะไคร้ใบมะกรูด มีข่า มีนู่นมีนี่ แล้วก็เอามาทำต้มยำกิน กับข้าวง่ายๆ สไตล์สายบัวจ้า ตอนนี้จะเน้นผักเป็นหลัก กินอาหารก็จะเป็นผัก เป็นปลา เป็นต้มยำ แกงส้ม กินทุกวัน เน้นผักทุกวันจ้า ถ้ากินผักแล้วรู้สึกสุขภาพมันดีขึ้น ก็กินมาหลายหลายปีแล้วก็สุขภาพมันก็จะดี ไม่ค่อยจะเป็นอะไร ถ้าสุขภาพมันดีขึ้นก็กินผักดีที่สุดจ้า กินผักกินผลไม้กินปลากินไข่ แค่นี้ก็ดีแล้วจ้า มีน้ำพริก ขอบคุณนะคะ ช่วยกันกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ